สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Easy Click อยากรู้อะไร อยากทำอะไร ง่ายๆ แค่คลิกเลยค่ะ สำหรับวันนี้จะพามาทำสบู่นะคะ เป็นสบู่สมุนไพร จะใช้สำหรับผิวหน้าหรือผิวกายก็ได้ค่ะ เป็นสบู่สมุนไพรที่ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ ในราคาประหยัดอื่น เรามาดูกันค่ะว่าวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
เริ่มจากนำ เบสใส่เหยือกค่ะ แล้วนำไปต้มในหม้อ เอาหม้อใหญ่ใส่น้ำแล้วใส่เบสในหม้อเล็กตั้งในหม้อใหญ่นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปในเบสนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เบสละลายเร็วขึ้นค่ะ ต้มด้วยไฟปานกลางและคนไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้เนื้อสบู่เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
นี่ค่ะคือ เบสนะคะที่เราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ผงสมุนไพรนะคะ สมุนไพรของเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบนะคะ แต่วันนี้ เราขอ เป็นผงมะขามกับผงขมิ้นนะคะ เลือกผงมะขามกับผงขมิ้นมาใส่ในสบู่ของเราค่ะ ก่อนจะใส่ต้อง ตวงนะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ ละลายในน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เทลงไปในเบสที่เราละลายมานะคะ ในการคนต้องคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้ เนื้อสบู่ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็ เพื่อไม่ให้สบู่เกิดฟองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำหอมนะคะ นี่คือน้ำหอม เราสามารถเลือกกลิ่นได้ตามใจชอบเราเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นฉุน แนะนำว่าให้ใส่แค่1 ซีซีนะคะ แต่ถ้าใครชอบหอมหน่อยก็ ใส่ไปประมาณ2 ซีซีค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน การคนต้องระวังนะคะ อย่าให้เกิดฟองค่ะ
เสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่แม่พิมพ์ได้เลยค่ะ
ค่ะการทำสบู่ของเราก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของสบู่ของเรานะคะ อันนี้คือขมิ้นนะคะ 2 ก้อน แล้วก็มะขาม 2 ก้อนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาไม่ได้สวยงามเหมือนมืออาชีพเขาทำกันนะคะ แต่ว่ามันจะช่วยให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าของเราได้นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ทำได้ที่บ้านของเราเองนะคะเราสามารถเลือกสมุนไพรที่เราชอบได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เปลือกมังคุดธนาคา หรือว่าฟักข้าว แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เราสามารถเอามา mix and match ได้เลย ลงในสบู่ของเราเป็นสูตรของเราเองนะคะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย